สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับมื้อนี้พี่น้อง ครูอิงภารกิจการส่ง ส่งถั่วเหลืองค่ะ ส่งอาหารเสริมโปรตีนสูง สุดยอดโปรตีนสูงให้กับ พี่น้องคนเลี้ยงควายคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ครูอิงจะเอาถั่วเหลืองไปส่งที่ทอแสงฟาร์มให้เจ๊แอมนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าประจำครูอิงนะคะเจ๊แอมเนี่ยเพิ่นเลี้ยงควายนะคะ ประมาณเกือบสิบตัวนู่นแหละนะคะ มีโตเด็ดๆหลายโตอยู่ค่ะพี่น้องนะคะเราใส่มาหลายเดือนละค่ะนะคะเมื่อนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งควายในขอกเพิ่นพร้อมนะคะ มีลูก เจ้าเทพบุตร ลูกชายเจ้าเทพบุตรอยู่ด้วย แล้วก็มีลูกสาวของ เจ้าเจ้าเทพมงคลนะคะของเสียบินนะคะ สายประกวดเลยล่ะนะคะ แล้วจะพาไปชมเนื้อตัวของเขานะคะ ผลลัพธ์จากการใช้เนื้อถั่วเหลืองนะคะ ที่ครูอิงนำส่งให้ทุกๆเดือน เจ๊แอมเพิ่นใส่เดือนละกระสอบเท่านั้นค่ะพี่น้อง ใช้ไม่ได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์เพิ่นนะคะ ให้เพิ่นการันตี หรือไปสอบถามผลการใช้เนื้อถั่วเหลืองของเพิ่นว่าเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะพี่น้อง ตามครูอิงมาเลย ลูกสาวของ
เอ่อเทพมงคลค่ะ
ลูกสาวของเทพมงคลค่ะ ในเนี่ยกินตั้งแต่เด็กๆเลยเล็ก ๆ เลยนะคะ ตอนนี้อายุกี่ปีกี่เดือนแล้วคะ
ปีสองเดือนค่ะ
ได้ปีสองเดือนคือสิบสี่เดือนค่ะ ตอนเนี้ย เบิ่งเอาค่ะพี่น้องนี่อู้ยโตตนใหญ่แห้ง ต้องเอารีบเอาเข้าสนามนะคะ เดี๋ยวเกินร้อยสี่สิบนะคะนี่
ใกล้แล้วค่ะ
จะเกินแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ร้อยสามสิบแปดนะคะ
อีกสองเส้น เส้น ร้อยสามแปด
ควายแค่สิบสี่เดือนร้อยสามสิบแปดนะคะ ลูกสาวเทพมงคลค่ะ งามแม่เล่าเด้ค่ะ
แม่เล่าเป็นลูกสาวยอดรักค่ะ
เป็นแม่เขาเป็นลูกสาวของเจ้ายอดรักนะคะ
ค่ะ เป็นลูกสาวยอดรักของไอ้เซียนเป็ด
อืมของเซียนเป็ดค่ะ ยอดรักเป็นควายอ่า
แต่ว่าเราขายไปโดนแล้วล่ะ
ค่ะ เป็นควายรุ่นแรกๆเลย
ควายแรกๆพ่อพันธุ์รุ่นรุ่นแรกของเซียนเป็ด
ควายพอพันธุ์รุ่นแรกเลยค่ะเจ้ายอดรักนี่ ชัดชัดงาม ตัวตนดีผิวดี กินดีผิวดี มีอาการขี้เหลวไหมคะ
ไม่ค่ะปกติ
เป็นปกติเลย แล้วก็กล้ามเนื้อนี่แน่นๆเด้อพี่น้องพาไปจิ้มพาไปจับเบิงโหลดนี่ ดูกล้ามเนื้อแน่น ๆ เลย ไม่ไม่อ้วนเพะนะคะ
ค่ะ
ท้องไม่อืดแล้วก็เวลาเวลาหอนแห้งๆนี่เขาเซาแห้งอยู่บ่ค่ะ
บ่ค่ะ
อาการปกติเลยค่ะ
บ่มีอากาศเศร้าบ่มีหยัง
บ่มีอาการเซาเลย เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้เนื้อถั่วเหลืองเนี่ยมันผ่านกระบวนการทำให้สุกแล้ว มันไม่มันเป็นโปรตีนจากธรรมชาติค่ะ มันไม่ทำให้เกิดแก๊สแล้วก็ไม่เกิดความร้อนภายในร่างกาย เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับถั่วเหลืองนี่ นี่งามงามคักน้องทอแสงนี่คุยเห็นตั้งแต่ยังน้อยๆ
ผิวงามค่ะ
อันนี้ ผิวก็สวยค่ะ ผิวสวยเป็นสีดอกเราเลย ขนดีดูเบิงเบิงขนขนหางยาวเลย โอ้สวยค่ะ เดี๋ยวก็ถ่วมหัวคุณแอมคุณแอมแล้วนะคะเนี่ย อีกตัวหนึ่งค่ะนี่กำลังเริ่มกิน ตัวน้อยๆนี่เดือนสองเดือนสามเดือนนี่อยากให้กินน้อยๆเด้อค่ะ ให้เขาเรียกกินเทื่อละน้อยบ่ต้องให้กินหลาย ให้ให้ร่างกายและลำไส้ปรับปรับตัวก่อน ตัวนี้ก็เริ่มกินแล้วขนสีทองเลยนะคะ
ท้องนึกว่าเป็นทองคำค่ะ
สีทอง สีทองเลยขนอุ
ตัวนี้นึกว่าเป็นทอ้งคำ
ย ทองคำ อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
เมคาค่ะ
เจ้าเมคาลูกชายนะคะ ลูกชายของเจ้าตัวไหนคะนี่
เทพบุตรร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้ลูกของเทพบุตรร้อยเอ็ดป้าดงามคักเบิ้งแน่จักเดือนแล้วคุณคุณแอมกี่เดือนแล้วคะเจแอม
ค่ะเจ็ดเดือนค่ะ
คะ
เจ็ดเดือน
ได้เจ็ดเดือนนะคะนี่ เบิ้งแข้งขาละโลด หน้ากะงามรอ เจ้าเมคาลูกสาวของเทพบุตรร้อยเอ็ด
ลองเลยค่ะใช้ ใช้ถั่วเหลืองของครูอิงแล้วถูก
ถูกใช่ไหม
ถูกถูกค่ะไอ้นี่แล้วจะถูกกับถั่วเหลืองของครูอิง
อืมค่ะค่ะแต่
แล้วจะถูก
แสดงว่าแต่ก่อนเคยกินก่อนที่จะไม่ใช้ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ถูกแล้ว
อ๋อ เราบ่ถูกตัวนั้น
ใช่
ที่เห็นให้ขี้เหลวเลยเนาะค่ะเนาะ
ใช่
พอมาใช้ตัวนี้คือกินดีกินได้
แม่แล้วชอบเราคนเรางามไอ้
ขนสวยเลยเนาะ
สวย
เห็นผลแตกต่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่คือการยืนยันจาก เจ เอ็ม นะคะ ทอแสงฟาร์มนะคะ ดูเลย ตัวตนเบิงคุอิงออกมาไกลๆก่อน ให้เห็นตัวตนเล่างามค่ะเบิงเนอร์น่าจับตามองอีกตัวหนึ่งนะคะ อนาคตพ่อพันธุ์นะคะ ตัวนี้ ยืนขึ้นนะคะ คุณแอมสีทวมคุณแอมอีกแล้ว <laughs> ใหญ่มาก แม่เขาอยู่ข้างหลังค่ะ แม่เขาอยู่ข้างหลัง ตัวตนดีมากแข้งขาดีมากหน้าหล่อ
ยาวค่ะตัวยาวค่ะ
ยาว ยาวดีมาก
ยาวหลังตรงเป๊ะเลยไอ้
ตอนนี้ข้อของคุณเจแอมนี่ ทอแสงฟาร์มอยู่ที่บ้าน
บ้านไว้ลืมเชียงขวัญค่ะ
บ้านยังก่อค่ะ
เอ่อไว้ลืม
ไว้หลืม
เชียงขวัญ
เชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ใครอยากมาเยี่ยมมาชมนะคะ ก็มาเยี่ยมนะคะ ที่ฟาร์มได้เลยนะคะ มาเบิงตัวจริง รอตัวผู้ก็รอตัวแม่ก็งามฝากเบอร์โทรให้นะคะ
รอค่ะ อ่าศูนย์เก้าสามค่ะ
ค่ะศูนย์เก้าสาม
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า
หกหกหกห้า
หกหกแล้วก็หกห้านะคะ
ค่ะ
ควีนจะขึ้นเบอร์โทรไว้ถ้าใครอยากมาเยี่ยมนะคะ หรืออยากมามามา <laughs> มาขอแบ่งเพิ่นกับกับมาคุยกับเพิ่นได้เด้อค่ะ เพิ่นเปิดแบ่งทั้งคอกเหมือนกันค่ะแต่
ค่ะ
แต่ก็ต้องชอบจริงๆนะคะ มาดูเอาที่คอกเลยเน้นดูตัวจริงนะคะ ถ้าชอบถ้ามักเพิ่นกับแบ่งคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ ควายงามนี่เขาเอิ่นว่าสมบัติผลัดกันชมนะคะ
ค่ะ
อยากได้อนาคตพ่อพันธุ์ดีๆ ก็ต้องมาคอกนี่ค่ะ
หลังตรงเป๊ะเลย
หลังตรงเป๊ะกระดูกสันหลังแข็ง เทพบุตรร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นลูกชายของก้าวเจริญนะคะ สายเลือดดีๆ สายเลือดแน่นๆ แล้วก็แม่เขาอยู่ตรงนี้มาดูแม่เขาได้เลย นะคะ
แม่สายอุทัย
แม่สายอุทัยนะคะนี่ บักใหญ่คือกันค่ะ อวบอัน ควันดีนำเด้อค่ะ ลูกชายตัวนี้ควันดีด้วย
ขวัญขวัญดีขวัญตกสวง
ค่ะ ขวัญตกสวงเป๊ะเลย
ค่ะตกสวงแบบงามเลยอะค่ะแล้วก็มี
ขวัญตกสวงเขาเอ่นว่าขวัญอ่าขวัญเราแตกค่ะ
ค่ะแมน
มีอยู่มีกินเราแตกเพราะว่าเขามันร้ายโผด
ใช่
<laughs> เราเลยแตกค่ะ แต่หนางามแห้งคักเอ้ย ค่ะผม
นึกว่าเป็นท้องเขา
เอาป้อนป้อนกล้วยให้เบิ่งหน่อยค่ะ ไปนี่บ่ต้องฝึกยากเด้อค่ะ เพราะว่าเจ๊แอมเพิ่นคือเพิ่นให้กินตั้งแต่เด็กๆ แล้วคราวนี้เขาเขากินดีมาก ดูดูดู ว่าแต่เดหายกินโหลดค่ะไม่ต้องฝึกยาก
เอาบ่มา อันนี้มันเหม็นสิลูก ไม่ใช่หนูไม่ชอบตัวนี้
<laughs> ถ้ามีกลิ่นเหม็นหนูไม่กินนะ มีการเลือกอีกได้
ใช่ถ้ามีกินเหม็นจะบ่กิน
มีกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบแสดงว่าต้องล้างแล้วนะเนี่ย
ต้องล้าง ครับอันนี้กินไหม
อ่ะแม่แม่มครับ
อันนี้กินปะ อ่ะใช้ชิมมาก่อ้นอันนี้บ่กิน
อู เอาคายคาย
<laughs> บ่กินถ้าไม่กินบ่กิน
เอาไหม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 ตัวไหนลูกตัวไหนตัวไหน
ถ้ามันไม่กินแล้วจะบ่กิน
คือจะมีกลิ่น
ไม่รู้อาจเขาเจ้าอาจจะใส่อหย่าง
อ่ะแม่แม่ม
บ่บ่บ่กิน ดมก่อน
กินค่ะกินออกจากเครือนี่กิน แต่ถ้าเกิดว่านี่เขาอาจจะไอ เออยังก่อหินไหม
จะอาจจะใส่อหย่าง
เพื่อบ่มพูน่ะพูน่ะ พูน่ะ อร่อยครับ อร่อย ไม่ต้องฝึกยากเลยนะคะ น้องกินเก่ง น้องกินเป็นแล้ว
ป้าย
โอ้ยแข่งขาไหม
หวีเลยอ่ะป้าย
แข่งขาไหม
ตัดมาป้ายบนเขาไม่ได้แก๊สอย่างนั้นดิ
พูน่ะ
เขามียาป้าย มันจะ
ขนสีทองเลยค่ะ
อืม
ทองอลามเลย
โอ้ยโอ้ย <laughs> ครับผมโอ้ยหล่อควีนยังหมักเลยพี่น้องเอ้ยหมักคัก พูน่ะ ขอกินค่ะ มาดูตัวจริงมาชมตัวจริงเลยค่ะราคาเปิดมาถามเพิ่นเอาเลยนะคะ เบาถือข้อกันนะคะจะถือจะแพงแบ่งคือเก่านะคะมาถามเพิ่นเอาโหลดค่ะครูอิงว่าใดตัวนี้มาโอ้ ไม่ธรรมดาละค่ะดูเงาหาง คุยซูมให้เบิงเงาหาง
หลังตรงเป๊ะเลย
อืมกระดูกเส้นหลังแข็งงามงามควายตัวนี้
หลังตรงเป๊ะ
เอาเบิงทอแสง
เอาไว้จะติดคิว
<laughs> อันนี้สาวสวยนะคะเกตเข้าสนามเลยนะคะนี่สิบสี่เดือนร้อยสามสิบแปดค่ะ งามงามงามแม่พันธุ์อยู่ขอกเพิ่นมีแต่แม่ใหญ่ๆค่ะ มีแต่แม่ใหญ่ๆอยู่นี่มีพอพันธุ์เผือกน้ำเด้อค่ะสนใจพอพันธุ์เผือกกับมาเบิง น้ำเพิ่น อยู่คอกค่ะ เออ นี่คือเอาลงเฮาบานีไปเอาลงพี่เอาเนื้อถั่วเหลืองลงอันนี้มาส่งอีหลีได้บ่ได้เว้าเอาได้ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาส่งเพิ่น ถั่วเหลืองค่ะ อันนี้คือพ่อพันธุ์เผือก พ่อพันธุ์เผือกค่ะ ตัวนี้คือลูกชายลูกชายตัวไหนคะ
อ่าเทพลีลาค่ะ
ลูกชาย
เจ้าเทพลีลา
เจ้าเทพลีลาเป็นลูกชายของ
ค่ะ บอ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 รู้สายเพิ่นค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรแต่มาดูตัวตนเขาค่ะ
แต่เราเป็นลูกสาวอ่ะลูกสาวตัวนี้เอ้ยลูกลูกลูกซ้ายไอ้ตัวนี้
ลูกชายแม่แม่พันธุ์ตัวนั้นนี่ไง มาส่งของค่ะนี่ใช้แค่เดือนใช้แค่เดือนละกระสอบเท่านั้นนะคะนี่นี่ของแท้ค่ะนี่ นะคะแบรนด์โคมกันแบรนด์ควายโคมกันค่ะ
อันนี้เก่งที่กองกระเต้น
เองมาเอาแก้วขวัญออกให้หน่อย
เพิ่นมีพอพันธุ์เผือกนำค่ะแต่แม่เพิ่นแม่ของไอ้พอพันธุ์เผือกก็อยู่นี่ละตัวใหญ่ใหญ่บักใหญ่เลย
แม่เป็นลูกสาวยอดรักค่ะ
แม่เพิ่นเป็นลูกสาวยอดรักค่ะ อันนี้คืออ้ายน้องทอแสงแมนบอ
แม่นค่ะนี่เป็นไอพ่อแสงสมอ
นั่น พี่ชายของทอแสงค่ะ
เอาแก้วขวัญออก
อันนี้คือพ่อพันธุ์เผือกนะคะ เพิ่นก็อนาคตเพิ่นก็จะทับคือกันล่ะค่ะเทิงทับแล้วก็ถ้าไผสนใจมักก็มาเบิ่งเอาเด้อค่ะอยู่คอกเพิ่นใครอยากได้พ่อพันธุ์เผือก นะคะเพิ่นบ่ให้ละว่ากับคุยอิงดอกเพิ่นสิเปิดคุยอิงว่าโลด
อ่ะมิโซ
คุยอิงว่าเอาเอง เอาปั้นเพิ่นโลดล่ะค่ะคุยอิงว่าปั้นเพิ่นโลดพี่น้องค่ะพี่น้องเพิ่นมักนำไปอีกนะคะ
งามค่ะขับผิว
ยืนดี
ผิวสวยนี่แหละค่ะผลผลของการใช้ถั่วเหลืองเหมือนกันเนี่ยพี่ชายกับน้องสาวนะคะนี่
อันนี้ไอ้กันนอน
แม่เพิ่นอยู่พุ่นค่ะมีแต่แม่ใหญ่ พี่ชายกับน้องสาวค่ะ
ๆยืนดี
เจ้าเทพลีลาบ่ค่ะ
อันนี้แก้วขวัญค่ะ
โอแก้วขวัญเจ้าแก้วขวัญใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้แก้วขวัญ
เจ้าแก้วขวัญค่ะ
ๆน้องติดตามทันแล้ว
แก้วขวัญเป็นลูกชายของแม่เอ่อ
บุญหนุนแม่
แม่
น้องติดตามทันแล้ว
แม่ยังก็ค่ะนั่น
แม่บุญหนุน
แม่บุญหนุนซึ่งแม่บุญหนุนเป็นลูกของเจ้ายอดรักค่ะ
ลูกลูกสาวยอดรักค่ะ
เป็นลูกสาวยอดรัก โอ้โหนี่คือพ่อพันธุ์เผือกอายุจักปีละค่ะ
สูสีวะ
สองปีค่ะสองปีนิดๆ
สองปีนิดๆนะคะนี่ฟันน้ำนมอยู่ ใช่ไหม
จะรุดแล้วค่ะ
ไกลแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ยังไม่หลุด
เอ้ยเอ้ย
ตื่น
เอ้ยเกิน
<laughs> ฟันน้ำนมกำลังโยกนิดเดียวค่ะแต่ยังไม่หลุด นี่คือพ่อพันธุ์เผือกนะคะสองปีหน่อยๆนะคะ เบิ่งเบิ่งหน้าให้เบิ่งหน้าเพิ่นกัน
จับยืนขาดีๆหนูโจ้ขาหลังอ่ะ
อ่า ต้นนี้คิดว่าถ้าพี่ถ้าน้องเฮามักแบ่งเพิ่นบ่ค่ะ
แบนค่ะ
แบ่งเด้อค่ะ
มันอยาก
นะคะ
ขาหลังจับดีๆนะ
ไปเลี้ยงดีๆ
เอาไปเลี้ยงดีเบิ่งแน่ตัวตนดีดีตัวตนอ่างเด้อค่ะนี่
เลี้ยงง่ายค่ะ
เลี้ยงง่ายเบิ่งในเบิ่งหางก็ยาว
ขาถอยหลังเนี่ย
เอาปากกา
ไข่ก็ดีนะคะไข่นี่ไข่ดีนะ
ไข่งาม
ขาหลัง
ออกสนามนี่กรรมการนี่อู้ไข่สวย
อ่ะด้าน เดี๋ยวนะคะตัวนี้มีรางวัลการันตีด้วยนะ
ยืนดีๆขาหลัง
นะคะสำหรับ
ไป
สำหรับเจ้าแก้วขวัญนี่คือมีรางวัลการันตีด้วยนะดูไข่ เออไข่ไหม
ไข่
ไข่ดีมากค่ะไข่ดีมาก
ขาหลังขาหลังยืนดีๆ
อ่ะคราวนี้รางวัลการันตีกี่รางวัลคะเจแอม
สองรางวัลค่ะสองถ้วย
สองรางวัลได้ที่อะไรบ้าง
เอ่อได้ที่เจ็ดที่แปด
ที่เจ็ดกับที่แปดนะคะได้ถ้วยรางวัลนะคะติดหนึ่งในสิบนะคะที่เจ็ดกับที่แปดนะคะ
ติดหนึ่งนะ
บึง กระดานลังดีอ่างยาว ได้สายอีสานได้สายเพชรอุดรพ่อแม่เล่ากับโตตนใหญ่แม่เล่านี่เป็นลูกเจ้ายอดรักเด้อค่ะ เบิ่งในแม่เล่าหมักใหญ่เลยก็ซ้ำพ่อโตตนเล่าใหญ่ควายสายอ่างให้ลูกเก่งตัวอันนี้อ้ายกับน้องค่ะน้องทอแสงน้องเรา น้องสิทวมสิซ้ำอ้ายแล้วว่าสันเถาะ โอ้ไข่สวยมากเลย
ไข่งามค่ะ
เขาก็ใหญ่ดีนะคะนี่ หน้าเขา
เราบ่มีกะค่ะตรงนี้
ไม่มีกะเป็นควายเผือกค่ะควายเผือกไร้กะค่ะ อ่ะน้องสาว <laughs> น้องสาวตามหลังโอ้มีทีเด็ดด้วยนะคะนี่ไข่สวยมาก โอเค นี่คือน้องทอแสงนะคะ ไปแล้วเข้าเข้าสนามเออไม่ใช่เข้าคอกแล้ว <laughs>
มา
ไปลูกไปไปไป เพื่อน เออเพิ่นแบ่งอยู่เด้อค่ะไผมากกะมาเบิ่งเอาอยู่คอกเด้อค่ะ เดี๋ยวคุณอิงถิ่มเบอร์โทรไว้ให้โทรหาคุณโทรหาเจ๊แอมได้นะคะ โอเคค่ะคุณแอม อ่าวันนี้ หลังจากที่ใช้ถั่วเหลืองยี่ห้อสอรุ่งเรืองฟาร์มนะคะแบรนด์ของอ่าควายโคมกันเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะดีรู้สึกควายแบบผิวเขาสวยอะค่ะแล้วเนื้อหนังเขามา
ค่ะ ค่ะ
แบบไม่ไม่แบบกระชับอะค่ะ
กระชับแน่นเนาะ
ใช่ เหมือนเหมือนตัวเล็กอะเมค้าจะถูกกับตัวนี้มากแล้วเวลาเขาเขาได้กินแป๊บเดียวเองเราแบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เนื้อหนังเขาจะมาขนสวย
ค่ะ ขนสวย
ขนเป็นสีทองเลยค่ะเมค้าสวยมาก
แม่น ค่ะ พอใจเนาะค่ะเนาะ
เข้าใจค่ะ
อ่าการันตีผลการใช้นะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็เป็นลูกค้าประจำครูอิงนะคะ ใช้แค่เดือนละหนึ่งกระสอบเท่านั้นสำหรับควายเกือบสิบตัวนะคะ
ใช่
ไม่ต้องใช้เยอะเนาะปริมาณ
บ่ต้องใส่เยอะค่ะบ่ต้องใส่เยอะเลย
ค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะได้
เขามีคุณภาพอยู่แล้ว
ค่ะ นั่นแหละ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ เจ๊แอมมาก ๆ เลยนะคะ ที่อุดหนุนถั่วเหลืองของเรา และก็การันตีผลการใช้ว่าได้ผลจริงนะคะ แล้วก็อ่าเปิดให้ครูอิงได้ชมคอกพาพี่พ่อน้องมาเบิงตัวต้นควายงามอยู่คอกนี่นะคะ อีกครั้งหนึ่งคือกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ